ต่อไปถ้าเกิด เรารู้แล้วว่าตอนนี้หลังจากที่ตรวจทุกอย่างแล้วเรารู้แล้วว่ามีเส้นเลือดที่คอตีบเนี่ยเราจะรักษาได้อย่างไร นะ การรักษาเนี่ยก็มี3วิธีนะ หนึ่งก็คือรักษาด้วยยาแล้วก็ควบคุมปัจจัยเสี่ยงนะทำในกรณีที่ว่ามันตีบค่อนข้างน้อยนะฮะ โดยส่วนใหญ่ก็น้อยกว่า 50% นะครับในคนที่ มีอาการนะฮะหรือว่าในคนที่ไม่มีอาการน้อยกว่า 60-70% นะ วิธีที่2ก็คือการใช้การผ่าตัดเดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกทีอีกอันนึงก็คือการใส่สายสวนขยายหลอดเลือดนะก็เป็น วิธีอีกวิธีหนึ่งที่สำหรับที่ใช้ในการรักษานะครับหลอดเลือดที่คอตีบซึ่งเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ สามารถแก้ได้แล้วก็ป้องกันการเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในเวลาต่อมาได้ ต่อไปครับ ต่อไปเลยครับ ยานะครับที่ให้โดยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นยาในกลุ่มยาต้านเกล็ดเลือดอย่างเช่นแอสไพรินในบางคนเนี่ยก็ถ้าเกิดเรามียาที่ทานอยู่ก็มีพวกยากลุ่มพวกพาวิกนะครับ ที่ บางคนก็อาจจะรู้จักนะครับแล้วก็เป็นยาพวกลดไขมันนะครับในคนที่ใน ท่านผู้ฟังที่สูงอายุหน่อยก็อาจจะคุ้นเคยกับยาลดไขมันในหลายๆตัวนะครับ ต่อไปครับแล้วก็ควบคุมปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างเบาหวานนะครับต้องควบคุมความดันสูงนะครับภาวะไขมันในเลือดนะครับ บุหรี่มีต้องงดนะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงๆนะครับพวกที่มีหรือมีคอเลสเตอรอลสูงๆนะ ออกกำลังกายก็จะช่วยได้นะ นอกจาก ลดโอกาสการเกิด หลอดเลือดแล้วก็ยังหุ่นสวยด้วยนะ แล้วก็ พักผ่อนนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ ต่อไป แล้วถ้าเกิดมันเป็นมากๆล่ะเราจะทำยังไงนะครับ เราก็มีวิธีการ ที่สำคัญก็มี2วิธีหนึ่งก็คือการผ่าตัดนะครับอันนี้เป็นการผ่าตัดนะฮะ การผ่าตัดเนี่ยทำได้โดย ถ้าเกิดมีเส้นเลือดที่คอตีบตันนะครับเราใช้วิธีการผ่านที่บริเวณคอโดยตรงนะครับเข้าไปนะครับลักษณะคล้ายๆเหมือนการลอกท่อน้ำนะครับเอาสิ่งสกปรกในท่อน้ำเนี่ยออกทั้งหมดนะฮะหรือไม่ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เย็บปิดเส้นเลือดเข้าไปนะก็จะเปิดเป็นแผลที่คอตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้าไปพอเห็นเส้นเลือดนะครับก็เปิดเป็นแผลแล้วก็ลอกเอาไอ้ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เอาออก นะฮะแล้วก็เย็บปิดกลับเข้าไป นะดูเหมือนทำง่ายแต่จริงๆแล้วทำยากนะ ก็อันนี้ก็เป็น เป็น plaque หรือว่าเป็นก้อนไขมันที่สะสมกันมาเป็น10 10 ปีนะครับที่อยู่ข้างในเส้นเลือดนะครับ ก็เขาก็จะทำการลอกอันนี้ออกทั้งอันแล้วก็เย็บปิดเข้าไปนะครับจากเดิมรูที่เคยมี plaque อันนี้หรือว่าก้อนไขมันอันนี้อยู่ก็ เอาออก กลายเป็นท่อนี้นะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อไปครับ ต่อไป ข้อดีนะครับก็คือมันสามารถที่จะเอา plaque หรือก้อนไขมันอันนี้ออกได้เกือบทั้งหมดนะ แต่ว่ามีข้อเสียก็คือคนไข้เนี่ยต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็จะมีแผลผ่าตัดที่คอ การผ่าตัดก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่อันหนึ่งนะครับมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรถึงแม้จะไม่มาก มากๆถึงขนาดผ่าตัดหัวใจก็ตามแต่ว่าก็เป็นการผ่าตัดใหญ่ นะ แล้วก็ การผ่าตัดต้องเปิดเป็นแผลที่คอนะครับแผลมันก็จะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงก็อาจจะมีเวลามีแผลที่คอก็จะมีคนถามเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังอาจจะไปทำลายเส้นประสาทบริเวณที่คอซึ่งมันมีมากอยู่แล้วนะครับ ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับสิ่งที่ตามมาอาจจะมีหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวได้ครับ นะหรือว่าลิ้นแข็งได้นะจากการผ่าตัดได้นะ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมนะครับที่จะรักษาอันนี้นะ คำตอบก็คือมีครับ รักษาด้วยวิธีการใส่สายสวนขยายหลอดเลือดนะ อันนี้มันเป็นภาพแอนิเมชัน นะครับก็ให้ดูคร่าวๆว่าเราจะทำยังไง